ชื่อศากุลนะคะ ชื่อเล่นคืออิ่งค่ะ ที่ทำงานไฟฟ้าฝ่ายผลิต 39 ปี คือเรียนจบปริญญาตรีก็เข้าที่ไฟฟ้าเลยค่ะ แล้วก็ทำงานมาจนช่วงสุดท้ายคือ 10 ปีสุดท้ายเนี่ยทุ่มเทกับงานมาก เพราะว่างานที่ได้ทำมีโอกาสได้ทำเนี่ยคือ งานสร้างคนให้กับสายงานหลักคือสายผลิตไฟฟ้าเลยนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรากำลังจดทะเบียนเป็นบริษัท ภายหลังก็ไม่ได้จด แต่ว่าเราก็ยังสร้างคนด้วยการให้เขาเรียนรู้แล้วก็ sharing knowledge ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ทุ่มเททำงานเพราะว่าเป็นงานที่มีโอกาสและรักมาก ก็บ้าทำงานค่ะ บ้าทำงานหามรุ่งหามค่ำเสาร์อาทิตย์ก็เอางานไปทำบ้านนะคะ จนคือพ่อลูกไม่ต้องไปเที่ยวไหนเลยค่ะเพราะแม่บ้างาน ก็ทำจนพอเริ่มอายุขึ้น 55 อัพเนี่ยก็เริ่มกลัวค่ะ กลัวเพราะว่าเราทำงานเรารู้ตัวเองว่า เราป่วยหลายอย่าง คือตั้งแต่ศีรษะจดเท้าเนี่ยสารพัดโรค เริ่มกลัวว่าเอ๊ะเราจะมีชีวิตถึงเกษียณไหม เพราะว่าระหว่างทางนั้นก็มีพนักงานหลายคนที่เขาจากไปก่อนเกษียณค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคมะเร็งนะคะ เริ่มกลัวว่าเอ๊ะที่เราเป็นไมเกรนบ่อยๆ เราจะเป็นมะเร็งสมองไหม ที่เราเป็นกรดไหลย้อน เริ่มกินอาหารไม่ค่อยลง เราจะเป็นมะเร็ง ในทางเดินอาหารไหม คือกลัวจนแบบว่าเราจะมีชีวิตถึงเกษียณไหมเนี่ย ทำงานไปก็กลัวไปนะคะ พอถึง 60 เราก็ดีใจว่าเราได้ผ่านเลขนี้ละ แต่ว่าก็ยังกลัวอยู่ว่าเอาเกษียณแล้วจะยังไง เพราะว่าลูกก็ไม่ได้ดูแลเราค่ะ ลูกไปอยู่คอนโดกันหมด เขาก็มีภาระเรื่องการทำงานเรื่องอะไรของเขาชีวิตของเขานะ ก็ได้ไปคิดในใจว่า เฮ้ยเราต้องแข็งแรงและพึ่งตัวเองให้ได้นะคะ แต่ใจก็กลัวติดเรื่องติดเตียงเนี่ยกลัวมากเลยติดเตียงอัลไซเมอร์อะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่า ก็เริ่มมีอาการขี้ลืมมากขึ้น หลังจากนั้นก็ได้เจอกับคุณต้นมนทนิกนะคะ นี่คือผู้ที่ให้โอกาส คือเหมือนพอฟังคุณต้นเล่าเรื่องโปรแทนดิมแล้วเนี่ย มีความรู้สึกว่า โอ้รู้สึกตัวเองมีบุญจังเลย ได้เจอสิ่งที่จะช่วยเราละนะคะ ก็ให้คุณต้นสั่งมาให้ทานเลยค่ะ ตอนนั้นก็ตัดสินใจ คือต้นก็เล่าว่ามีแพ็กเกจหลายอย่างหลายตัวนะคะ ก็ตัดสินใจว่าเอาลองชุดโกก่อนละกันนะคะ ก็สมัครชุดโกก็ได้มาก็ทานแบบต่อเนื่องทุกเดือนเลยนะคะ ทานครั้งแรกเนี่ยแค่ไม่ถึง2สัปดาห์เนี่ยอาการปวดหลังเนี่ย หายไปตลอดมาทั้งชีวิตตั้งแต่อายุ30กว่าเนี่ยปวดหลังมาตลอดฝังเข็มก็ไม่หายกายภาพบำบัดก็ยังเป็นอยู่ แต่ปรากฏว่ากินพอแทนดิมแค่ไม่ถึง2อาทิตย์อุ้ยมันหายไปได้ยังไง คือแบบรู้สึกมหัศจรรย์มากค่ะ ตอนนั้นแล้วก็ทานต่อเนื่องเลย มีความเชื่อว่าสิ่งนี้แหละที่จะช่วยเราได้นะคะก็ทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆ พอทานครบปีเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยโรคต่างๆที่เราแบกไว้มันหายไปได้ยังไง มันหายไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เคยบ้านหมุน ที่เคย ปวดไมเกรนที่เคยเป็นไซนัสจนผื่นพิษขึ้นที่คอทุกคืนกรดไหลย้อนหรือปวดตามข้อปวดข้อเท้าข้อเท้าคือร่างกายเนี่ยบอกได้เลยว่ามีกระดูกร้าวหลายจุดเลยค่ะ ก็กลัวกลัวหลายอย่างมากแต่ว่าทานไปปีนึงเนี่ยเอ้ย ทำไมมันไอ้นู้นก็หายไอ้นี่ก็ไม่เป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตัดสินใจไปตรวจร่างกายตั้งแต่เกิดมาไม่เคยตรวจละเอียดขนาดนี้เลยตรวจหมดมะเร็งคือตรวจให้หมอแบบ ตรวจหมดเลยก็ แพ็กเกจนั้นก็ 20,000 กว่านะตรวจละเอียดเลย ก็ปรากฏว่า แค่ค่าพื้นฐานง่ายๆเนี่ยค่ะคอเลสเตอรอลไขมัน น้ำตาลไตรกลีเซอไรด์เนี่ยที่สูงมาทั้งชีวิตเนี่ยปรากฏว่าค่าพวกนี้คืออยู่ในมาตรฐานหมดเลยซึ่งแบบอุ้ยแบบพอหมอบอกนี่แบบไม่น่าเชื่อเลยโอ้โหแบบดีจังดีใจมากเลยค่ะแล้วก็ ทุกตัวไม่ว่าจะมะเร็งหรืออะไรก็ตามคืออาการไม่มีอะไรเกี่ยวกับมะเร็งที่เรากลัวเลยนะคะ ก็รู้สึกตอนนั้นคือดีใจมากค่ะดีใจจนคือเก็บอาการคือตอนหมอบอกนี่นั่งเก็บอาการมากเลยอยากจะแบบชัยโยเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอเราได้ผลอย่างนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเราได้พิสูจน์ด้วยการตรวจร่างกายด้วยจากการทานเนี่ยนะคะ ก็ตัดสินใจว่างั้นเราทำธุรกิจดีกว่าคืออยากแบ่งปันอยากบอกต่อคนอื่นที่เรารักที่อยู่ใกล้ตัวเราแล้วเรารู้ว่าเขาไม่สบายเขาป่วยอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มบอกต่อแล้วก็ตัดสินใจที่จะทำเป็นธุรกิจค่ะ